สวัสดีครับ ผมนายธนพล โกมลวัจนะ เลขที่ สิบห้า วันนี้ผมจะมาตรวจเช็ควงจรสตาร์ทของ Honda Jazz ครับ เริ่มต้นที่ไฟบวกจากแบตเตอรี่นะครับ จะไปเข้าที่ ขั้ว B ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ไฟบวกจะไปรอที่ขั้ว B ของมอเตอร์สตาร์ท ต่อมานะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ จะไหลผ่าน ไปที่กล่องฟิวส์ครับ มาเข้าที่ฟิวส์แปดสิบ แอมป์ ออกจากฟิวส์แปดสิบ แอมป์ไปที่ ห้าสิบ แอมป์ แล้วออกจากฟิวส์ห้าสิบ แอมป์ผ่านสายไฟเส้นสีขาวครับ ไปที่สวิตช์กุญแจครับ เส้นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คค่าความต่อเนื่องนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่สายไฟเส้นนี้ โดยการปรับมิเตอร์ไปที่ย่านวัดความต่อเนื่องครับ มีความต่อเนื่องนะครับสายไฟถูกต้องครับ ต่อมาออกจากเมื่อเราปิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง เอส ที ครับ ไฟจะออกจากสวิตช์กุญแจ ผ่านสายไฟเส้นสี ดำขาวครับ ก็คือเส้นนี้ ไปยัง รีเลย์ครับ เข้ากล่องรีเลย์ มาเข้าที่ขั้วรีเลย์ที่ขั้ว สามสิบครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คนะครับ มีความต่อเนื่องนะครับ แล้วไฟจะเข้าไปที่ขั้ว แปดสิบห้า ครับ และออกผ่านขดลวดครับ ออกจากรีเลย์ที่ขั้ว แปดสิบหก ครับ ไปลง ไปลงกาว โดยผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนครับ ออกผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปเข้าที่สวิตช์เกียร์ครับ
กินมา กินไปมา กินไปมา ไอ้ชนะตรงนี้ชนะตรงนี้ เอาไปเอาไป
มาเข้าที่สวิตช์เกียร์สายไฟเส้นสีเขียวอ่อนครับ จากนั้นนะครับผ่านสวิตช์เกียร์ไปลงกาวนะครับ ที่สายไฟเส้นสีดำครับ ทำให้ครบวงจรครับ ทำให้ ขดลวดในรีเลย์เกิดสนามแม่เหล็กครับเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำหน้า contact นะครับทำให้ไฟบวกที่มารอที่ขั้ว สามสิบ ของรีเลย์ ออกไปยังขั้ว แปดสิบเจ็ด ของรีเลย์ครับ โดยผ่านสายไฟเส้นสีดำแดงนะครับ
เกิดมาเรียนมากูไม่เคยไปต่อ กูเลย มึงก็ใส่กางเกงในมา ไม่ได้ซื้อตัวแพงๆนะไอ้ กางเกงในที่โดนล้าง อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้เกียร์
นี่นะครับ และออกไปยังมอเตอร์สตาร์ทครับ
จะยุ่นไหม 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 จะยุ่นไหม
ไปยังมอเตอร์สตาร์ทที่สายไฟเส้นสีดำขาวครับ
กางเกงในที่มีอยู่เลย
จากนั้นไฟจะเข้าไปที่โซลินอยด์ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ และออก ไปลงกาวที่บริเวณตัวถังรถนะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กครับเหนี่ยวนำหน้า contact ทำให้ไฟบวก ที่มารอที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับจากขั้ว B ออกผ่าน ขั้ว M ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ และออกไปลงกาวที่ตัวถังทำให้เกิดการครบวงจรมอเตอร์สตาร์ททำงานครับ ครับ